1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
หนึ่ง หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ
1 เด้อ8เด้อ10เด้อ10เด้อได้นะ
อ่ะไก่เทือนไปเลย
โมเน่กิน
ใจเตือนเนื้อตามเรื่องดังบ้านถูกตาตีตานอนอ้ายแม่บุ๊ก
เย้
มันมาแหละ
มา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 
เวอร์ชั่นไหนวะ
ล้างนิ้วก่อนไป
เวอร์ชันสุพรรณ
เออเวอร์ชั่นไหนวะเธอมันมี เธออะไรอ่ะ ทำได้หมดเลยว่ะไอ้เนี่ย
เออ
เมื่อวานขึ้นเวทีไปนะอีฟนี่ไม่ได้ไป
อืม
คือขึ้นเวคือเมื่อวานจะเล่าให้ฟังระหว่างที่พี่กดยันออเดอร์ด้วยนะ คือมันจะมีโชว์เนาะก่อนที่เราอ่ะจะขึ้นเวทีใช่ไหมคะ ทีเนี้ยน้องอ่ะบอกเมย์ว่า ขอไปดูได้ไหมขอไปดูได้ไหมแล้วเขาก็ลงเขาพูดเองขอไปดูได้ไหมแล้วเขาก็ลงเดินไปคนเดียว เดินไปเลยในประมาณ3 เมตรเขาก็เดินไปเกาะเวทีเองแล้วก็ไม่รู้ว่าอีท่าไหนทำไมถึงได้ขึ้นเป็นเวทีก็ไม่รู้
อืม เอา
คือแบบอาจจะแบบข้างล่างเชียร์ขึ้นไปหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้เลยเพราะพี่ไม่ได้อยู่นั้นแต่ว่าสิ่งที่เราสังเกตเห็นลูกก็คือว่า เขากล้าไปคนเดียวเขากล้าที่จะแบบไม่ใช่ว่าแบบแม่พาไปหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยพอพี่เน่เดินไปเสร็จอ่ะเมย์ก็มาดูแลน้องโซต่อใช่ไหมเมย์ก็โซดูสิการแสดงอะไรอย่างเงี้ยโซก็แค่นั่งดูเฉยๆคือเด็กสองคนเนี้ยไม่เหมือนกันเลย คือเน่เนี่ยขอไปดูแล้วเดินไป3 เมตรอะเดินไป 3-4 เมตรเดินไปเอง
เธอเธอไปด้วยปะ
ใช่
พี่บิ๊กไปเหรอ
แล้วก็ขึ้นเวทีไปดูการแสดงเองไม่กลัวอะไรเลยแล้วก็เป็นเด็กที่แบบชอบจริงๆเนาะ
เดินขึ้นเวทีเองอ่ะ
อืม
ในขณะเดียวกันโซก็แค่นั่งดูก็เฉยๆอ่ะก็คือนั่งดูโชว์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชีเน่เขาก็คือ joy มากแล้วก็จังหวะที่ขึ้นเวทีอย่าลืมกดกันอ่ะแล้วทีนั้นเราก็แบบคาดหวังว่าเชื่อแล้วลูกกูจะพูดเหรอวะขึ้นไปบนเวทีนะเว้ย ทุกคนเข้าใจไหมว่าแบบคือเขาไม่ได้มีอะไรเราเลยแต่ว่าแบบเขาขอแค่แบบขอแค่นี้คือทุกคนอาจจะคิดว่าน้องอ่ะแบบพูดได้พูดง่าย แต่จริงๆน้องอ่ะก็ต้องมีสภาพแวดล้อมที่มันแบบค่อนข้างจะแบบ
อืม อืม
เอื้อ
ปลอดภัยนะน้องถึงจะพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในงานเนี้ยมันคือแสงสีเสียงเขาจัดเต็มมาก
อืม
แม่ก็คิดว่าแบบว่า แล้วน้องจะพูดเหรอถึงมันจะง่ายมากอะเนาะแล้วน้องจะพูดหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บเขาเดินขึ้นเวทีเขาเดินเองนะเว้ยเธอเขาเดินน้องโซเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวให้พ่อเขาอุ้มส่วนโมเน่เดี๋ยวเราเดินกับเราสองคนโมเน่ก็เดินเองคนเดียวรับไมค์เสร็จเขาก็แบบ
พี่ตา
คือแบบพยายามพูดกับไมค์เพราะว่าเขารู้จักไมค์ไงเขาก็สวัสดีค่ะอะไรแกตึงตึงตึง เขาก็พูดแล้วเขาก็ feel good มากเนาะ แล้วสุดท้ายก็เขาก็พูดได้
อืม
Endo X ใช้แล้วสวยทุกเอ้ย
เอนโดลิปเอ็ก
Endo Lip X ใช้แล้วสวยทุกคนอ่ะเขาก็พูดของเขาไปตั้งแต่แบบนาทีแรกอะเนาะนะบิ๊กทำงานเสร็จเลยแม่แบบ
ใช่ใช่
เฮ้ยเหนื่อยอย่างเดียวคือ
ได้แม่มาเต็มเต็มเลย
อุ้มลูก
อืม
เหนื่อยอย่างเดียวคืออุ้มลูกอ่ะคือเมื่อวานกล้ามเนื้อแขนเหมือนจะฉีกเลยเพราะอุ้มลูกคือในชีวิตจริงเราไม่ได้อุ้มลูกไง อันนั้นคือเหนื่อยสุดของเราแล้วของเมื่อวาน ชีวิตจริงเราอุ้มไม่ได้เราตัวเล็ก แล้วก็คืออุ้มถ่ายรูปนานไปนิดนึงเหมือนกล้ามเนื้อจะฉีกเลยเมื่อวาน อ่ะจบ